เรือนแพ
เพนใจคอไม่ดีเลยอะพี่ สังหรณ์ใจไงก็ไม่รู้ เพนกลัวว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
เพน เพนฟังพี่นะ
ข้าขอสาบาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแม่น้ำสายนี้ ว่าข้าจะรักเพนไปจนกว่าชีวิตข้าจะหาไม่ ข้าจะทำทุกอย่าง อย่างสุดกำลัง เพื่อให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกัน หากว่าข้าผิดต่อคำสาบานนี้ ขอให้ข้ามีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
พี่แก้ว อะไรจ๊ะเนี่ย สาบานอะไรก็ไม่รู้
พี่ไม่อยากให้เพนกังวล
แต่พี่ก็ไม่เห็นจะต้องเอาชีวิตของพี่มาสาบานแบบนี้เลยนี่จ๊ะ ถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมา แล้วเพนจะอยู่ยังไง
ยอดรักของพี่
ไอ้เจน
พี่เจน
ไอ้เจนเดี๋ยวไอ้เจนไอ้เจน ไอ้เจน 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 ไอ้เจนไอ้เจนไอ้เจน ข้าขอโทษ
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้แก้ว ข้าถามว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าเอ็งเห็นว่าข้าเป็นเพื่อน เอ็งบอกข้ามา เอ็งแอบคบกับเพนตั้งแต่เมื่อไหร่
คือ ข้า
เอ็งกับเพนรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเพนเขารักเอ็งไหม ฮะ แล้วทำไม ทำไม เพนถึงยอมแต่งงานกับข้า ตอบข้ามาสิแก้ว ตอบข้ามา
ข้ารักเพนมานานแล้ว ข้ารักเพน ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
แล้วเพ็ญเขารักเองไหม
เพน เพนเขาก็รักข้า
เอ็งโกหกเอ็งโกหก เอ็งก็รักข้า เอ็งก็จะแต่งงานกับข้าอยู่แล้วเอ็งโกหกไอ้แก้ว ไอ้เจ๊โกหก
ข้าก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ ข้ารู้เองรักเพนมาก ข้าพยายามห้ามใจหลายครั้ง แต่ข้าก็ทำไม่ได้ ข้ากับเพนเรา เรา
อะไร
ไอ้เจน
เอ็งจะตีข้าจะฆ่าข้าจะกระทืบข้าจะทำยังไงกับข้าก็ได้ ให้สมกับความเลวที่ข้าทำกับเอ็ง
เอ็งกับเพน ทำไม
ไอ้เจน ข้ากับเพน เราเป็นของกันและกันแล้ว ไอ้เจน ไอ้เจน
พี่เจน เพนขอโทษ เพนขอโทษพี่
ไอ้เจนเดี๋ยว
มันคงทรมานมากสินะ ที่ต้องทนอยู่ กับคนที่ไม่ได้รัก พี่ขอบคุณเพนมากนะ
ที่อดทนเพื่อพี่มาตลอด
เพน เพน เพนเป็นอะไรเพน พี่แก้ว พี่แก้วเพนเป็นอะไร
ไอ้เจน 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 เจน ไอ้เจนอยู่ไหน ไอ้เจนอยู่ไหน ไอ้บอกข้า ไอ้เจนเพื่อนข้าอยู่ไหน
ไอ้ลิน เอ็งรู้ ไอ้ลิน ฟังข้าอธิบายก่อน
เอ็งไม่ต้องพูดแล้ว ข้ารู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว เอ็งทำอย่างนี้ไงเจนได้ไง ฮะเอ็งทำอย่างนี้ไงเจนได้ไง เฮ้ย ทำไม ทำไม ทำไม
ไอลิน เอ็งเข้าใจไหม ว่าข้ารักเพน ข้ารักเพนมาตลอด
ข้ารักเพนไม่น้อยกว่าไอ้เจมันหรอก ตลอดระยะเวลาสี่ปี ข้าพยายามทำใจจะลืมเพนแต่ข้าทำไม่ได้ เพราะข้ารักเพนมากเองเข้าใจไหม ถ้าข้าไม่ได้รักกับเพน ข้าคงต้องตาย
เราจะตายเพื่อเพื่อนไม่ได้เลยเหรอวะ
ไอ้ลินเดียว
ข้าขอเองมีความสุขมากๆนะเว้ย
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยีสุดที่จะพันนานา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา
เอ็งนี่มันเหลือเกินจริงๆเลย
คอยน้ำค้าง
คิดได้ไงวะ
รู้
ว่าแก้วหักหลังข้าเนี่ย
หยาดน้ำรา
คนใหญ่แก้ว มันรักเอ็งกับข้าแค่ไหน แล้วมันเคยยอมเสี่ยงตายเพื่อเรามากี่ครั้งแล้ว คนอย่างมันเนี่ย จะหักหลังเราได้ยังไงวะ ข้า เชื่อใจมัน เอ็งอยากรู้ไหม ว่าเพราะอะไร
ฟัง
เพราะมันเป็นเพื่อนของเราไง
ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์